วิถีทำกินของชาวบ้านห้วยหินลาดในชุมชนเล็กๆในผืนป่านับหมื่นไร่ มีการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นทั้งที่ทำกินและที่หากิน โดยถือเป็นวิถีปฏิบัติของชาวปกาเกอะญอ
ทุกตารางนิ้วเลยเนาะก็จะเป็นผู้ที่ทำมาหากินอย่างเช่นอธิบายว่าไอ้วนเกษตรที่ปลูกลงไปหลากหลายนี่คือพื้นที่ทำกินเนาะไอ้พื้นที่ป่าอย่างข้างบนที่เป็นป่าเนี่ยไม่ได้ถางไม่ได้อะไรเนี่ยเป็นที่หากินแต่สมมุติว่าไอ้จะมีพวกเห็ดพวกอะไรออกมาเนาะไอ้บางทีก็ไม้ล้มหมอนนอนภัยเป็นฟืนอะไรเนี่ยก็อันนี้พื้นที่หากินแล้วก็จะเปรียบเทียบป่าทุกตารางนิ้วใช้ประโยชน์หมดเลยไม่ว่าป่าที่มีน้ำหรือไม่มีน้ำบางคนบางท่านจะมองข้ามไปว่าป่าตรงนี้ทำเศรษฐกิจไม่ได้นะอย่ามองข้ามไปที่จริงชนเผ่านี่จะไม่มองข้าม
พื้นป่าบนเขาที่เป็นบริเวณป่าต้นน้ำจะเป็นพื้นที่สำหรับหาของป่า เก็บของป่า โดยชาวปกาเกอะญอจะไม่เข้าไปหักร้างถางพงทำเกษตร ส่วนพื้นที่เชิงเขาก็จะทำไร่หมุนเวียน โดยมีระยะเวลา 5-7 ปี การทำไร่หมุนเวียนจะมีการจัดสรรกันครัวเรือนละ 1-2 ไร่ เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานเริ่มจากการแผ้วถางเตรียมพื้นที่ ซึ่งโดยวิถีปกาเกอะญอจะมีพิธีการขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนจะทำการเพาะปลูก
ผู้เฒ่าผู้แก่สอนว่าพื้นที่ที่ทำมาหากินนี่คล้ายๆว่ายืมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช้ประโยชน์เพื่อปากเพื่อท้องไม่ได้ยึดเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง
พวกเขาเลือกวิถีเพาะปลูกแบบธรรมชาติที่เน้นทำกิน ไม่ได้เน้นขาย แม้ว่ากระแสการส่งเสริมการทำเกษตรเชิงพาณิชย์หรือเกษตรเชิงเดี่ยวจะย่างกรายเข้ามา แต่ชาวบ้านก็ได้เล็งเห็นถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับระบบนิเวศของผืนป่า หากต้องเพาะปลูกแบบใช้สารเคมี ถางป่าทำพืชไร่แทนการปลูกแบบผสมผสานแบบดั้งเดิม หมู่บ้านปกาเกอะญอมีการทำใบชาถือเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชน ต้นชาที่นี่จะขึ้นปะปนอยู่กับพืชชนิดอื่นๆในป่า เรียกว่าป่าชา ไม่ใช่การถางป่าเพื่อปลูกชาอย่างพืชไร่ มีการเก็บยอดใบชาเพื่อนำไปทำใบชา และเก็บใบชาแก่เพื่อส่งขายนำไปหมักทำเป็นใบเมี่ยง เมื่อเก็บใบชาอ่อนมาได้แล้ว ก็จะนำมาคั่ว นวด ก่อนจะนำไปผึ่งแดด จากที่ชาวบ้านเคยทำใบชาเพื่อส่งขายเป็นรายได้หลัก เมื่อมีการชักชวนให้ผลิตชาอินทรีย์ส่งขาย เป็นการเพิ่มมูลค่า แต่ชาวบ้านกลับขอเลือกวิธีการผลิตแบบธรรมชาติ เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน แทนการผลิตเพื่อตอบสนองการตลาดแบบนายทุน
ถ้าขายก็กลัวมันหมดนะ <laughs> เอาไว้ทากินเอง ขอปลานี่ไม่ไปขาย ขายแต่หน่อไม้ก็ ชา วันนี้ไว้กินนี่ก็มีพอกินอยู่
แม้ว่าการทำเกษตรแบบเน้นทำกินไม่อาจสร้างความมั่งคั่งจากผลผลิต แต่ก็ทำให้ทุกคนมีกินมีใช้ เสียงครกตำข้าวดังทั่วหมู่บ้านยามเช้า บ่งบอกถึงการผลิตเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นสำคัญ และนี่คือการสร้างความยั่งยืนในวิถีวัฒนธรรมของชาวปกาเกอะญอ